ประเทศมาเลเซีย ความเป็นมาของปัญหา 1. ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ในการรักษาสุขภาพ เหลื่อมล้ำอย่างมากในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลระหว่างผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเมือง 2. การแพทย์และผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณภาพมีอย่างจำกัด ทำให้ผู้อยู่อาศัยต้องเดินทางไกลขึ้น เพื่อรับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ 3. สถานะทางเศรษฐกิจและสังคม เป็นปัจจัยหลัก3ประการของสุขภาพ การดูแลสุขภาพ การสัมผัสสิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมสุขภาพ การเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง มีความสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิตที่ต่ำ การใช้ระบบดิจิทัลเพื่อการพัฒนา 1. ในมาเลเซีย Telehealth ครอบคลุมการตรวจสุขภาพแบบดิจิทัลเป็นหลัก การให้คำปรึกษาเสมือนจริง การจ่ายยา และการขายยา 2. เทคโนโลยีดิจิทัล การใช้อินเทอร์เน็ตของสิ่งต่างๆ ทางการแพทย์ โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมต่อซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งใช้เซ็นเซอร์แบบฝังตัว ไมโครโปรเซสเซอร์ และฮาร์ดแวร์การสื่อสารเพื่อรวบรวม ประมวลผล และส่งข้อมูลที่ได้รับจากผู้ป่วย การใช้งานเฉพาะรวมถึงอุปกรณ์สวมใส่ ซึ่งตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตของผู้ป่วย และส่งข้อมูลที่ได้รับการตรวจสอบไปยังแพทย์ของผู้ป่วย 3. เครือข่าย 5G และ Digital Healthcare เนื่องจาก Telehealth เป็นการให้บริการด้านสุขภาพทางไกล โดยใช้เทคโนโลยีโทรคมนาคม จึงมีแนวโน้มว่าเครือข่าย 5G จะเพิ่มการใช้ Telehealth ในมาเลเซีย เนื่องจากความเร็วการถ่ายโอนข้อมูลเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ตัวอย่างเช่น ในกรณีของการแพทย์ทางไกล 5G จะช่วยให้สามารถส่งสัญญาณวิดีโอ เสียงระหว่างแพทย์และผู้ป่วยได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่ประสบการณ์การให้คำปรึกษา การวินิจฉัย และการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. การใช้ AI และการเรียนรู้ของเครื่องใน Digital Healthcare AI เป็นทั้งปัญญาประดิษฐ์ และปัญญาเสริม ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลสุขภาพด้านใดอยู่ในการสนทนา ตัวอย่างเช่น มีแนวโน้มที่จะเป็นปัญญาเสริมในกรณีของเครื่องมือผ่าตัดที่มีความแม่นยำ ซึ่งรวมทั้งทักษะของมนุษย์และความฉลาดของเครื่องจักรเสริมเพื่อความแม่นยำ และปัญญาประดิษฐ์เมื่อมีแอปพลิเคชันมือถือ การดูแลสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาหน่วยงานภาครัฐในประเทศไทย 1. ระบบสาธารณสุขของโรงพยาบาลภาครัฐที่ด้อยคุณภาพ ทำให้โรงพยาบาลเอกชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ในปัจจุบันโรงพยาบาลเอกชนต่างก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ถึงบริการระดับโลก เนื่องจากประชาชนไม่กล้าเสี่ยงอันตราย ไปรับการตรวจรักษาจากโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข หรือไม่อยากเสียเวลาในการไปรอคิวที่มีผู้ป่วยไปรอคอยรับการรักษาอย่างแออัด หรือหาเตียงนอนในโรงพยาบาลไม่ได้ ก็เลือกไปใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชนมากขึ้น การนำดิจิทัลของประเทศมาเลเซียมาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา โรงพยาบาลภาครัฐควรมีการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพ เช่น ระบบการจองคิวเข้ารับการรักษาล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ 2. บางพื้นที่ในประเทศไทยยังเข้าไม่ถึงการรักษาพยาบาล อันเนื่องมาจากหลายสาเหตุ เช่น พื้นที่ห่างไกลความเจริญ สัญญาณมือถือเข้าไม่ถึง ทำให้แพทย์ส่วนน้อยที่จะอยากเข้าไปรักษาเนื่องจากลำบาก และสถานที่ไม่เอื้ออำนวย ไม่มีไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต การนำดิจิทัลของประเทศมาเลเซียมาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา ภาครัฐควรให้ความสนใจในการแก้ปัญหาด้านการรักษา เพราะไฟฟ้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์บางชนิด ภาครัฐควรติดตั้งไฟฟ้าและเครือข่ายสัญญาณให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ 3. อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ควรจะพัฒนาเพิ่มยิ่งขึ้น การพัฒนาทางเทคโนโลยี รวมถึงการเรียนรู้ของเครื่องปัญญาประดิษฐ์ ตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เปิดใช้งาน AI สามารถวัดและวิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วยจากระยะไกลตามเวลาจริงได้ 4. ผู้บริหารหน่วยงานด้านสาธารณสุขทุกระดับ ควรมีการสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานพัฒนาระบบที่ชัดเจน ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบ เช่น การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสารที่จะส่งผลให้การดำเนินงานพัฒนาระบบมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม 5. ด้านการพัฒนาบุคลากร 1. สร้างความรู้และทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสุขภาพ ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ทั้งระดับปฏิบัติการ และระดับบริหารจัดการให้เพียงพอ ในการนำระบบการบริการสาธารณสุขออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟนมาใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ